กราบสวัสดีพี่ป้านาอาสุดหล่อสุดสวยที่กำลังจะรวยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับหวยกระแสกันอีกเช่นเคยนะก็จะมาทำการสปอยหวยของงวดวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบเย็นถึงรอบดึกกันนะครับท่านผู้ชมครับและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังสปอยหวยนะเรามาดูกันดีกว่าว่าหวยที่ให้ไปนะครับผมตั้งแต่วันที่สองกับวันที่สามเนี่ยมีอะไรออกกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่เช็คแล้วเนี่ยก็สามารถข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่หวยมาเลพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดศูนย์นะครับผมสองตัวให้มาที่ศูนย์ห้า สองตัวบนออกห้าสิบรูดบวกเจาะสวยๆนะครับผมรับทรัพย์มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทหวยลาวซูเปอร์พี่ต้นให้มาที่รูดศูนย์เหมือนกันนะครับผมสองตัวให้มาที่หกสิบ สองตัวบนก็ออกหกสิบนะครับผมได้รูดบวกเจาะสองเด้งเหมือนกับอันที่แล้วเลยนะครับรับทรัพย์มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเช่นเดียวกัน ฮานอยปกติพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะครับผมรูดเจ็ดฮานอยมาข้างล่างรับทรัพย์มาที่ เก้าพัน บาทฮานอยพิเศษนะครับพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดศูนย์ สองตัวล่างออกศูนย์สี่รูดศูนย์มาสวยๆรับทรัพย์ไปที่ เก้าพันสองร้อย บาทครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ได้ตามก็แสดงความดีใจด้วยนะอาจจะไม่เยอะไม่แยะมากมายแต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับถ้าใครถูกเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์อวดผมได้นะครับอ่ะเรามาต่อกันการสปอยหวยของวันนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับฮานอยพิเศษพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดสาม สามตัวเปิดมาที่ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สอง สอง แปด เก้า หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หก หก สอง เก้า เจาะสองตัวมาที่สอง หก ศูนย์ สาม สอง สอง เก้า หก ศูนย์ สอง สาม สอง และสอง เก้าฮานอยปกติพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดสี่ สามตัวเปิดมาเป็นหก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม เก้า แปด สี่ ศูนย์ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจาะสองตัวมาที่สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ และเก้า หนึ่งหวยหยิบนะครับพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดสี่ สามตัวเปิดมาเป็นแปด แปด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า ห้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เจาะสองตัวมาที่สาม สี่ แปด สาม หก ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก สาม และเจ็ด ศูนย์ มาต่อกันที่หวยลาวซูเปอร์นะครับพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดเก้า สามตัวเปิดมาที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สาม สอง แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ เจาะสองตัวมาที่แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง แปด แปด หนึ่ง และแปด ศูนย์ฮานอย วี พี พี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดห้า สามตัวเปิดมาเป็นหก ห้า ศูนย์ สาม สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ห้า สาม สอง เก้า สาม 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 หนึ่ง เจาะสองตัวมาที่ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สาม และสาม หนึ่ง หวยลาวพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดสี่ สามตัวเปิดมาเป็นศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจาะสองตัวมาที่หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า สี่ และศูนย์ ศูนย์หวยรัสเซียพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดสี่ สามตัวเปิดมาเป็นแปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจาะสองตัวมาที่หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด สอง และศูนย์ สองหวยเยอรมันพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดศูนย์นะครับสามตัวเปิดมาเป็นสาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม สี่ สาม ศูนย์ เจาะสองตัวมาที่แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม และสาม ศูนย์ครับหวยอังกฤษนะครับพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดศูนย์ สามตัวให้มาเป็นแปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สี่ ห้า แปด สี่ หนึ่ง สอง สอง ห้า สาม แปด สอง เจาะสองตัวมาที่ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ห้า และแปด สองครับ ปิดท้ายกันที่หวยดาวโจรพี่ต้นให้มาที่วิ่งรูดสอง สามตัวเปิดมาเป็น แปด สี่ หนึ่ง สอง สอง ห้า สาม แปด สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง นะครับผม เก้า สี่ ห้า เจาะสองตัวมาที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า แปด สอง สอง หนึ่ง สาม สอง และ สี่ ห้า ครับอามาดูในห้อง วี ไอ พี รอบเย็นกันต่อนะครับผมท่านผู้ชมครับดูฮะหวยหุ้นก็แตกหนักมากๆนะครับผมหวยพิเศษหวยฮานอยหวยมาเลหวยลาวซูเปอร์ก็เข้ารัวๆนะครับผมบอกเลยว่าหวยหุ้นของเราแตกทุกวันแน่นอนนะครับใครที่กดติดตามไว้เนี่ยก็รับทรัพย์ไปเลยสิครับท่านผู้ชมครับจะรออะไรเพราะมันแตกรัวๆขนาดนี้นะพี่คนนี้นะครับผมบวกหนักมากๆนะครับผมได้ซุปเปอร์สองเด้งใช่ไหมเนี่ยแล้วก็บวกมาเลสองเด้งนะครับผมได้มาทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บาทกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับมาดูยี่กีกันต่อนะท่านผู้ชมนะสูตรพี่แอดมินก็ยังมาต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับผมรูดปักล่าสามตัวมาหมดเลยนะครับพี่ๆในกลุ่มก็ได้สูตรสามตัวก็รัวๆนะครับบอกเลยว่าปังมากๆนะครับท่านผู้ชมครับเออปักเนี่ยมันก็ไหลสวยๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับตามได้ยาวๆนะสำหรับปักนะบอกเลยว่ากำไรดีแล้วก็ตามทบง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรสามตัวหาบสองเจ็ดศูนย์บวกกับสองเจ็ดสามนะครับผมกดดึงโพยไว้กำไรหนักแน่นอนพี่ๆในกลุ่มกดสูตรสามตัวบวกกันยาวๆครับท่านผู้ชมครับอ่านดูกันเอาเองก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะนี่เลยนะครับที่ผมขึ้นไว้ให้นี่ก็คือของจริงไม่ได้จกตาแน่นอนถ้าคุณอยากได้โพยแบบนี้ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับท่านผู้ชมครับจะแอดไลน์หรือจะกดลิงก์เว็บก็ได้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับสมัครตอนนี้ก็ยังฟรีอยู่นะครับอ่ะก่อนจากท่านผู้ชมครับรีวิวหวยไทยกันสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะนี่ครับของพี่ต้นหวยแมวหวยไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมดูฮะพี่ต้นให้มาที่หนึ่งเจ็ดนะครับผมเจาะสองตัวนะครับผมและมันก็ออกหนึ่งเจ็ดด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับหวยออมสินนะครับผมรูดหนึ่งมาข้างล่างนะครับผมได้หนึ่งเก้าท่านผู้ชมครับดูฮะรับทรัพย์กันมาเท่าไหร่นะก็ลองเอาไปบวกกันเองนะครับผมหวยรัฐบาลนะครับผมรับทรัพย์มาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทบวกกับอีก หกพันสองร้อย บาทบวกกับไป เจ็ดพันสี่ร้อย บาทบวกอีก สามพันเจ็ดร้อย นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ปิดท้ายที่หวยออมสิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับถูกกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับถ้าถูกเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับท่านผู้ชมครับถูกหวยไหนเนี่ยผมชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้ถูกหวยและรวยกันทุกท่านนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ